สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินตำกุ้งสดนะคะตำเองนะคะ อร่อยมากขอบอกเลยวันนี้มีถั่วพูนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ เป็นผักนะคะ วันนี้เราจะมากินตำกุ้งสดนะคะ ทดลองรสชาติซิซัด กุ้งมาก่อน
แกะไม่ได้
ผักมา กุ้งตัวใหญ่ๆนี่นะคะ
เดี๋ยวเรากินส้มตำอันนี้หนูกินถั่ว
อือหือ
แต่ไม่หนูไม่กินถั่ว กินด้วยกัน
กินส้มตำก่อน
รายการต่อไปเอา
รายการอะไรนะคะ
รายการ <laughs>
อืมอร่อยนะคะ ตั้งรสชาติแบบนี้ ถึงจะอร่อย อืม
ยุงเยอะ ยุงมันเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ
โอ้ย แซ่บบอ ครับ
แม่อันนี้ฝีมือของแม่
ใช่ ฝีมือของแม่
ไม่เหมือนร้านใครร้านใคร ก็อร่อยมีแต่ร้านเราเท่านั้น
อืม
ที่อร่อยแล้ว
อืม ซื้ออะไรมา
อร่อยเลย
ช่างมัน นี่
อร่อยอยู่
อร่อยนะคะมันโตโตอืม อืม
มะเขือ
ส้มตำพอเพียงไปไหน
หมดแล้ว กินหมดแล้ว
อืม อืม
กินหมดแล้ว
อืม
มันอร่อย
มันอร่อยอันนี้ก็อร่อย
อร่อยทุกอัน
กินกับมะเขือ
มะเขือเปราะแปะ
อันนี้เขาเรียกมะเขืออะไร
กระเป๋า
<laughs>
เขือเปราะบ่
กระเปาะ
อืม
อ่า
กัดเอาเลย
หลุดแล้ว
อืมใส่มือนี่ละ ค่อยแซ่บ
อืม ลากกระปังกระปั๊มบาน
ตำเองกะเผ็ดเองกะแซ่บเองอยู่นี่ล่ะ อืม
ลากกระปังกระปั๊มบาน
อร่อยใช่ไหม
ได้อร่อย เอ้ย อย่าลืมนะจ๊ะ
นี่เอากุ้งก่อน ผักด้วย
พ่อคือทีมงาน ให้ แต่ทีมงาน
อืม อืม เดี๋ยวกลับด้านก่อน คำใหญ่ อืม
คำโตโตมโหฬาร
อืม เฮ้ย
นั่นไงพ่อมาแล้ว
เออเข้ามาพอดีเลยมามากินส้มตำ มาเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับ MrKol Channel ครับ
กินตำบักหุ่งนำกันจ้า
วันนี้มีอะไรกิน ตำกุ้ง
ตำกุ้ง
ตำกุ้งสด
มีถั่วด้วย
ไหน ขอลองชิมหน่อยสิ
มันเป็นฝีมือแม่คนเดียวไม่ใช่ฝีมือพ่อ
เหรอ
ใช่อันนั้นส้มตำฝีมือแม่ไม่ใช่ฝีมือ
โอเคโอเค
มันอร่อยมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดพ่อชอบเผ็ดไม่ใช่หรอ
ชิมหน่อย ชอบอยู่
ลองเผ็ดขึ้นสมอง
อืม
ต้องกินถั่วแก้เผ็ด
ตัวผู้
อืม
อืมกรอบ
ออกไม่ได้ได้พี่ออออกไม่ได้
อืมแก่แล้ว
นี่ต้องกินหน่วยอ่อนๆเนี่ยอ่ะ อันเนี้ยแซ่บอันเนี้ยอันเนี้ยหวาน
มีแต่เม็ดมันเท่านั้น
ไม่ใช่มันแก่หรอก
แก่แล้ว
นี่เอาลูกนี้
ไม่จ๋า
อะไร
เอา
อันเนี้ยอ่อน
เอาตัวก่อนนะ
อืม
มีถั่วด้วยแก้เผ็ด อืม
ขอลองกุ้งหน่อย ถึงกุ้งจะตัวเล็กก็
กุ้งสดๆเลยนะพ่อ
อืม
สดๆมาจากตลาดเลย
ไม่เล็กหรอกอย่าอยู่
อืม
โอ้วันนี้พระจันทร์เต็มดวง
จันทร์เต็มดวงเลย แล้วก็ไม่มีดาวสักดวงเลย
ดาวมีใบแลนด์
<laughs>
อืม อืม
อังกึกเลย
โอ้ อันนี้ก็แก่ เอาเม็ดมัน
มาครับมาครับ
มากินน้ำกันเด้อ
เนอกินข้าวแลง ข้าวแลงนำกันเด้อ แซ่บ อืม
อร่อยมาก
อืม
พ่อเป็นผู้นิสานกับแม่
อืม ไม่มีมีดกัดเลย อืม
ยังคึกเลย
อืม
อืม
อืมมะเขือก็หวาน
ตัว
อืม ค่ะ
มะเขือตลาดเจ้าเจ้าเดียวกัน
อืม
แล้วประมาณอันนี้อันนี้ของของของยายซับเนี่ย
ของยาซับ ปลูกเอง
อันนี้ของไม่ใหญ่อะไรไม่รู้
ปลูกเองปลอดสารพิษ
อืม
อันนี้ ของ
อืม
สิบบาทได้เยอะมากครับบ้านนอกของเรา ไม่เหมือนในกรุงเทพนะ
อันนี้กินได้ไหมแม่หนู
กินได้ ไม่กินก็ได้ถ้าไม่อยากกิน
ไม่กินนะมันอ่อน เรื่องบางนี่ที่
มะละกอ จากไหนคะ
จาก
หลังบ้าน
สวนหลังบ้าน
ตรงนี้ก็มีแต่มันอ่อน
มะเขือเทศ ตลาด
อืม
มะนาวจากสวนหลังบ้าน
<laughs> ตลาด
อืม
ฮะ อันนี้
กุ้งก็เอามาจากตู้เย็น
อะไรนะ ถั่วพู
ถูก
สวนคุณยายซับ สดสด
นี่ มีมะละกออยู่ตรงนู้น
อันนี้ ปลูกเองที่ตลาด
สิบบาทนะครับได้เยอะมาก ข้างในกรุงเทพนี่ไม่มีหรอก
พ่อจ๋าตรงนู้นก็มี
เออมะละกอมะละกอเราเองกรอบ
ตามบ้านนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้
ปลูกเองทำเอง
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
แล้ว กล้วยตรงนั้นก็ยังไม่ออกสักหน่วย
อืม
อืม
เลย
ดูครับ แซ่บจี๊ดจ๊าดอืม
ทันจักรแล
อืม
กินไหมกุ้ง
สุดท้ายท้ายสุด
อืมโอ้ยเนาะ
อืม อืม
อ่ะพ่อกินได้แบบ
เดี๋ยวกินนี้ก่อน
โอเค
อืม
เอ็น
โอ้โห
ว้าย
โอ้
กระเด็น
เข้ากันเข้ากันโอ้โหเนี่ย
เข้ากันมาก
อืม จะได้ไม่ตำน้อยไปหน่อย เอาคำสุดท้าย จะลาคลิปนี้ละ
ตอนนั้นเราก็ถ่ายกับยายยายไปแล้วเพราะว่ายายเผ็ด
อืม
อืม เรากินเผ็ดไม่ได้ กินได้นิดหน่อย
เพราะว่ายายแก่แล้วไม่ได้โตเหมือนเรา
อืม อืม
อืม
ตำหน่อยๆมันก็แซ่บ มันเป็นธรรมเนียม
อืม อืม
อืม สวัสดี
อ่ะถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยก็ดีครับคอมเมนต์ด้วยก็ดี
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
มันไม่เห็นหัวพ่อเอง